ครับผู้รับชมพันธ์253 channel อยู่ผมเช่นเดิมครับพาวเนสนะฮะก็ วันนี้นะครับวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับก็คือวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งวันที่ 16 นี้ผมสอบ นะก็ขี้เกียจอ่านหนังสือนะพูดตรงๆก็คือขี้เกียจอ่านหนังสือนะ ก็นะครับ คลิปนี้เนี่ยจริงๆทำขึ้นมาเนี่ยคืออยากจะถามอย่างครับว่าคือ ทุกคนถ้าที่ผมเห็นมาใน status ใน Facebook เนี่ยเต็มหมดเลยเขาบอกว่า วันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันที่ เหมือนกับทำร้ายคนโสด มันจริงหรือเปล่า อันนี้ผมอยากจะรู้จริงๆนะว่าทำไม ทุกๆวันวาเลนไทน์ต้องเจอ status อย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่รู้สาเหตุนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ทีนะครับ คือผมไม่รู้จริงนะครับว่าทำไม ส่วนตัวผมเองนะครับ ผมเนี่ยไม่เคยรู้สึกทรมานหรืออะไรตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ว่า วันนี้มันคือวันวาเลนไทน์นะ มันคืออะไรอย่างนี้นะ ไม่เคยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยเจ็บช้ำน้ำใจหรืออะไรอย่างนี้ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เลยแม้แต่ครั้งเดียว นะครับ ก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ ต้องการเหตุผลจริงๆนะครับ เพราะว่า ส่วนตัวจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้อยากมีแฟนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะรู้สึกว่า มีแฟนมันก็เหมือนมีภาระนะครับ คือนี่ไม่ได้พูดปลอบใจตัวเองนะ เพราะว่าผมเคยมีแฟนแล้วนะครับ แล้วก็ ไปกันไม่รอดนะ ก็จะเลือกคู่นะฮะ ก็เลือกคนที่ดีๆนะครับ ก็ รักเขาไปนานๆนะครับรักเขาให้มากที่สุดนะครับ อาจจะไม่ต้องรักน้อยๆครับ แต่ว่าให้รักนานๆนะครับ ก็ให้ความรักยั่งยืนต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ก็ขอให้ คู่รักทุกคู่นะครับ มีความสุขตลอดไปนะครับ ก็หากคุณชอบ subscribe มีอะไรวิดีโอสำหรับนี้สวัสดีครับ